นี่คือก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งในตำนาน ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งโบราณ นี่คือแม่ไป เข้าคิวรอตั้งนานเนี่ย ต้องเข้าแถวเลยนะ
ว่าว่านะแม่กลับมาช้าหิวจะตายแล้วเนี่ย
แม่จะกินลูกชิ้นอันนี้ก่อน อืม อร่อย เฮ้ย โอเค อืม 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 อร่อยมาก อืม อืม ตามเข้าไป อืม อืมอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอาเส้นก่อน อืม อืม อร่อย อร่อยมาก รสชาติมันจะหวานหวานเผ็ดเผ็ด อืมเขาใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ถั่ว
แม่หยุดถ่ายได้ยังจะดูนะ
อีกแป๊บหนึ่ง อีกหนึ่งคำ หนึ่งคำ แต่มะนาวไม่ได้บีบ เพราะว่าเดี๋ยวบีบแล้วมันเปรี้ยว อืม โอเค ของเมฆนะคะจะเป็นข้าวเหนียวอัญชันค่ะ แล้วก็กับหมูปิ้ง หมูปิ้งนี่ สิบไม้แถมหนึ่ง ไม้ละแปด อ้าวหยิบหมูปิ้งออกมาหนึ่งไม้
แม่
อ่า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 
ทำหล่นได้ไงเนี่ย
นี่หมูปิ้ง
เคหยุดถ่ายได้แล้ว
อ้าวไม่กัดสิแล้วมันจะได้เห็นเป็นรอยกัด อ่านี่เมฆกัดไปแล้ว แล้วก็กัดข้าวเหนียวด้วย ไหนอ่ะหูกัดข้าวเหนียวไปเยอะมาก อ้าวนี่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 เมฆกัดไปแล้ว
เอากระบองเหล็กมาเอามาเพื่ออะไร
ให้เมฆเอาเอาเอาไปวางดิ เมื่อกี้วางแบบเมื่อกี้ที่เมฆวางอ่ะ
แต่นี่ครับต่างมีตัวละคร
อืม ของเมฆไม้ที่สอง เอาไปกินได้
หยุดถ่ายได้แล้ว
อืม จะหมดห่อแล้วอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งในตำนาน
แม่อร่อย
ใช้เพชรหนึ่งร้อยห้าสิบในการแก้ไขปัญหาไปเลยก็แล้วกัน
หมดแล้วอ่ะ